กนนะฮะบนเวทีทำเป็นตัวอย่างแล้วด้านล่างต้องทำตามนะขอความร่วมมือด้วยนะครับอมอัดูตัวอย่างสักหนึ่งแบบก่อนนะฮะพี่เสื้อเหียวตามมาแน่นอนเลยออกด้วจบทจบถึงจอจจบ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 บจา เอาเคยถึงจอใหญ่เลยทั้งด้านบนด้านล่างมาใหญ่เลยเห็นแล้วอยากกินโรตีใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนมออบคุในะครับผมเอาเคยถึงจอดเกด